ฮะ เด็กอยู่เลยนะ <laughs> เอาเอากำลังลุ้นเลย <laughs> อุ้ย <laughs> ยินดีต้อนรับสู่โบ๊ะบ๊ะใน อี พี ที่ เก้า แล้วนั่นเองครับผม และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเข้าคลิปเลยแล้วกันฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ วิ่งวิ่งกระโดดไอ้นี่ป่ะ อุ้ย <laughs> โอ้ยเจ็บ โอ้ยอะไรวะเนี่ยคลิปแรก คลิปแรกเอากูเลยอ่ะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ ไอไอไอ เอ้า แกล้งเหรอ เออ เออ ทำไมเสียงเป็นไงนะ โอ้ มันช่วยได้จริงเหรอ เอ้า เฮ้ย สำลัก ยัง ยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่ได้ทำเลย ตบ อ่าช่วยช่วยตบ อุ้ย ตบซะแรงเลยเมื่อกี้ เออ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้กูงงท่อนหลัง เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะ ท่อนหลัง ขอ ขอฟังท่อนหลังใหม่นะ มันคืออะไร ทำไม ทำไมกลางเสียงพ่อตัวเอง มันคืออะไรวะ แมรี่ โอ้ย เอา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 แล้ว แล้วเปิดทำไมอะ อะไรวะน่ะ เอา เฮ้ย หอยเหรอ หอย หอย
Mon gâteau.
น่าจะเมื่อกี้แฟนแกล้งกันละเนี่ย
T'aurais pu attendre la story. T'aurais pu attendre la putain de story.
ภาษาอะไรไม่รู้อ่ะ เอ้ากำลังจะถ่ายรูปเลย
J'ai
เอาเอากำลังลุ้นเลย ร้องไห้ โอ้โหร้องแล้วค่ะ อ๋ออ๋อฉีดฉีด หัวเราะ ปฏิกิริยาโดยฉีด <laughs> อุ้ย ร้อง ร้องเป็นหมาเลย หัวเราะอ่ะ น่ารักอ่ะหัวเราะ หัวเราะหัวเราะร้องไห้หัวเราะร้องไห้ผสม <laughs> พูดอะไรวะ <laughs>
You're all right.
จุกพูดไม่ออก พูดไม่ออก ทำไมมันทำหน้างั้นนะ ฮะ เด็กอยู่เลยนะ <laughs> มันเด็กอยู่เลย ไม่ได้ ไม่เอา หัวเราะ ใครทำให้ดูวะ โอ้ย เออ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  เด็กอยู่เลยอ่ะ โอ้เอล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  เด็กทำมาน่ารักอ่ะเออเออ โอ้ย แกลำใช่ไหมน่ะ ลำใช่ไหม ลำอยู่แหละลำอยู่แหละ ทำอะไร อ๋อก้ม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  ก็ไปก็ไปได้หมด อ่ะ <laughs> คำถาม ทำไมมึงไม่เดินออกไปคนแรก อ๋ออ๋อเป็นเป็นแบบแผ่นติด โอ้
Hey, pas,
ย
tu peux plugger mon cell, s'il te plaît?
โอ้
Oh, mais t'es assis là.
ย โคตรเนียนอ่ะ เนียนโคตร แย่ไม่ออก โมโหแล้ว อ๋อ อ๋อ แม่งไม่ต้องไปไหนแล้ว ตาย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  ตายแล้วตายแล้วแก้กันอย่างนี้ก็ได้โอ้ยตายแล้ว อะไรวะ ชอบอ่ะ ชอบชอบน่ารักน่ารักน่ารัก Lady go ชอบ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 น่ารักน่ารักน่ารัก กลกิจกลเสียงกล โห เรือ เรือ ฮะ ชี้โคตรเหมือนนะมอไซค์อ่ะโคตรเหมือนอ่ะเทนนิสเทนนิส ตอก โอ้ยน้ำตาไหลแล้วเนี่ย ไอ้ ตู้นอนอยู่คนนอนที่เตียง เปิดประตู โอ้ย โอ้ยตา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 ยโอ้ยน้ำตาไหลแล้วโอ้ยตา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 ย ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี แล้วกันนะครับที่ผมเออขำแบบอ้ากูเหนื่อยโอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันก็แล้วกันนะครับผมกับโบ๊ะบ๊ะ อี พี ที่เก้านะก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนลากับน้ำตาโอเคบ๊ายบาย